หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ชื่อสมณศักดิ์ท่านคือพระพุทธวิถีนายกบุญขันธโชตินะ ท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่ปกครองมณฑลนครชัยศรีสมัยนั้นนะ ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่สามครับพศสองสามเก้าหนึ่ง แต่มันก็แปลกไอ้ผมมาเขียนประวัติท่านเนี่ยผมเขียน อายุผมห่างจากท่านร้อยปีนะผมเกิดสองสี่เก้าหนึ่งนะ แต่ก็ได้สืบค้นเรื่องราวประวัติท่านเนี่ยจากญาติผู้ใหญ่นะ โดยเฉพาะคุณยายคุณแม่ผมเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่บุญนะครับเขาเล่าเรื่องราว ต่างๆให้ฟังเป็นที่น่าประทับใจผมก็เลยเอาเรื่องราวนั้นมาถ่ายทอดไว้ในหนังสือเล่มนี้นะ สิ่งสิ่งที่ผมสนใจมากก็คือเรื่องยาจินดามณีนะ ของหลวงปู่บุญเนี่ยนะคือคือ ยายผมเนี่ยเขาให้ลูกชายคนโตคือชื่อลุงทรงนะครับ ไปบวชกับหลวงปู่บุญแล้วห้ามสึก ให้ดูรับใช้หลวงปู่บุญจนตายนะพอหลวงปู่บุญตายแล้วจึงสึกได้นะ เอ่อคราวนี้มีวันหนึ่งยายผมเนี่ยแกตายไปแล้ว ก็ ยายพี่น้องสิบมีแกลูกสิบสามคนก็มากันเต็มบ้านเลยนะแกก็ผมยังเด็กๆอยู่ก็เห็นแกนอนสงบนิ่งอยู่กลางลานบ้าน ลุงทรงแกก็พายเรือมานะฮะมาถึงก็จอดท่าน้ำแกก็ถือกระปุกเล็กๆกระปุกนึงในกระปุกนะมียาเม็ดดำๆอยู่สักครึ่งครึ่งกระปุกได้ แกก็เอายานั่นน่ะ เอามา ฝนน้ำเอาฝนฝนน้ำมีแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ ไปจับยายอ้าปากเอาเอาเอาไอ้ยาเนี่ยหยอดหยอดไปพี่น้องก็เห็นก็ตกใจเอ๊ะยายตายไปแล้วนี่ลุงมาทำอะไรเนี่ย แกก็ไม่พูดอะไรแกก็หยอดหยอดไปแล้วแกก็บีบบีบนวดสักพักนึง คุณยายก็ลุกขึ้นไม่ได้ เออแปลกมาก เออภายหลังผมมาทราบว่าไอ้ยาอันเนี้ย ชื่อยาวาสนาจินดามณีซึ่งหลวงปู่บุญสร้างไว้นะ ไอ้ไอ้ไอ้ยาอันเนี้ยเออ เออช่วยยืดชีวิตคนถ้าไม่ถึงคราวตายหรือถ้าตายแล้วก็ให้มีสติสมบูรณ์นะยายผมเนี่ยแกฟื้นขึ้นมาแล้วแกก็มาพูดคุยลูกหลานอยู่ได้สักประมาณสักชั่วโมงกว่านะ แกก็หาง่วงนอนยายลุงผมเนี่ยแกรู้แกก็เลยพาคุณยายเนี่ยสวดมนต์แล้วก็นอนหลับ จากไปโดยสงบนะครับ เอ่อเรียกว่าไปโดยสุคตินะผมก็เลยมีความสนใจเรื่องหลวงปู่บุญมาตั้งแต่วันนั้นแหละครับ ก็เลยเริ่มมาค้นคว้าประวัติของท่านโดยละเอียดแล้วก็มารวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้เรื่องราว มหัศจรรย์มีมากมายอย่างนี้แม้กระทั่งท่านสามารถเรียกจระเข้ในแม่น้ำทองศรีขึ้นมาให้ชาวบ้านดูได้นะครับ ลุงผมเนี่ยแกเห็นบ่อยนะ เพราะว่าแกเคยเล่าให้ฟังนะ แกสามารถที่ที่จะแสดงปาฏิหาริย์แม้กระทั่งเดินข้ามแม่น้ำก็ยังทำได้นะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมาไอ้ปาฏิหาริย์อย่างนี้ผมรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้ท่านที่สนใจ รีบสั่งซื้อได้เลยนะครับที่วัดกลางบางแก้วก็ได้หรือที่สำนักพิมพ์บางกอกสารก็ได้ครับ